เบิ่งโตปลาแดกครับ สวยๆอยู่ครับ ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ผมกับยายพลสิพาพี่น้องมาต้มน้ำปลาร้าครับ ได้สูตรน้ำปลาร้าร้านไก่ย่างส้มตำข้างทางมาครับ ก็เลยสิมาต้มไว้ท่ากินเนาะแม่ถ้าใส่ตำบักหุ่งเนาะ
อืม ตำบักหุ่งก็แซ่บ
มาเบิ่งครับ วัตถุดิบเพิ่นใส่หยังแหน่ครับ วัตถุดิบหลักก็สิเป็นปลาแดกครับปลาแดกเขื่อนลำปาวซื้อมา2กระปุกครับ กระปุกละ120นี่เป็นโตอยู่สวยๆอยู่ข้างในพุ่นนะครับ ก็ อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลครับน้ำตาลทรายเนาะอันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับอันนี้เป็นผงชูรส แล้วก็ใบเตยครับ ใบม่อนแล้วก็กะปิ2กระปุกครับสำหรับปลาร้า2กระปุกเนาะแล้วก็สิเป็นน้ำ กระเทียมดองครับนี่ ก่อนอื่นก็ เคี่ยวซุมนี้ก่อนครับเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็กะปิใส่กันก่อนครับ กะปิลงผัดก่อนเลยครับ หยัง จ้ำกะปิบ่
ยำกะปิ กับน้ำปลาแดกก็แซ่บ
ต่อด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ ยายพลจองซั่วข้าวปุ้นแล้วครับ <laughs> ต้มแล้วแล้วว่าซั่วข้าวปุ้นกินได้เด้อแล้วว่า
ปลามันแซ่บเนาะ
เอ๊ะได้ที่ละ
น้ำตาลออกหวาน
แม่นน้ำตาลกับอัน กะปิรวมกัน
แต่อันนี้
บ่ได้ผสมน้ำบ่ได้ผสมหยังเพิ่มครับ
ว่าอันใส่ปลาแดกก็สิแซ่บแล้วเนาะ
มันหอมกะปิไหมกะปิกับนัว
มันหอม
อยากใหม่ๆจักหน่อยละหอมครับ นี่ ฮะ ได้ที่แล้วปรุงไว้ก่อนครับเอาไว้ข้างๆก่อน เบิ่งตอนปลาแดกนะครับ นี่ ตอนปลาแดกเข้าไหม มันนี่ เบิ่งตัวปลาแดกครับ ปลาแดกปลาหยังแหน่นี่ปลาขาวนี่ปลาขาวครับ ปลากาน้อย มีเบิดนี่ ปลาแดกเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์บ้านเฮาครับ ต่อด้วยใบเตยครับ แล้วก็ใบม่อนครับ
เมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเด้
แม่น
ปลาแดกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ติดเขื่อนติดภูเขาเนาะ
เออ ติดหนองน้ำพร้อม
ปลาแดกเริ่มเปื่อยแล้วครับ เอาเบิ่ง เริ่มจะเปื่อยแล้ว หอมครับ นั่งคนนี่หอมปลาแดกครับ ใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้ได้เลยครับ เข้มข้นอีหลีครับนะ เอาไม้ลงไปแช่พร้อม แล้วก็ตามด้วย ผงชูรสครับ มักน้อยมักหลายก็ใส่ตามชอบเลยครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองครับ อันนี้ที่ใส่เบิดขวดก็เพราะว่า ปลาแดกมันตัวใหญ่เนาะ ความเค็มมาหลายก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปครับ ใส่เบิดขวดเลยครับ พอดีเลย โคเลเข้ากันครับ นั่งคนไปเรื่อยๆแล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับเจ้าของสูตรครับ ตากล้องครับ
ครับ สวัสดีครับ <laughs>
พอดีแกเฮ็ดร้านไก่ย่างส้มตำเนาะ ก็เลยมาบอกสูตรครับ
สูตรเมียครับ <laughs> โอ้
เฮ็ดมาจักปีละ
คนขายมา14 ปีแล้วครับ14เกือบ15 ปีแล้วครับที่เขา15
โอ
แล้ว
้
<laughs>
สูตร เจ้าเก่าตัวนี้ 14-15 ปีครับ บรรยากาศครับ นาแพนด้าก็ได้เกี่ยวแล้ว แม่แพนด้าก็ฟาดเขาอยู่บนครับ แม่แพนด้ากับพ่อแพนด้าฟาดเขา ฟดปึ๊บปึ๊บอยู่ นัวครับ เข้มข้นครับ สูตรเข้มข้นนัวดี เบิ่งสีน้ำปลาร้าต้มเฮาครับเบิ่งแหน่ สมพอเพิ่นขายดีเลยแม่เนาะ สูตรนี้แซ่บครับ สมพอร้านไก่ย่างส้มตำเพิ่นได้ขายดีอะเนาะ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ นี่ครับ กรองออกได้เลยครับ ตักออกครับ ตักออกไว้นี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละ อันนี้เขาก็ไปใส่เงาเผาก็ได้ครับ เป็นปุ๋ยไปอีกอย่างหนึ่ง เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ น้ำปลาร้าต้ม สูตรร้านไก่ย่างส้มตำข้างทางครับ มาพักไว้ให้เย็นครับ พักหม้อไว้ให้เย็นครับ นี่น้ำปลาร้าเขาก็เย็นแล้วครับซีเบิ้งแม่ เย็นเร็วเด้อเอาไปนั่นไว้ เป็นจั่งใดมื้อนี้ นัวบ่
นัวอยู่หวานๆจักหน่อย
ติดหวานจักหน่อยเนาะ พอดีอะตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งนี่บ่ต้องใส่หยังเลย ใส่แต่ปลาแดก พอ แกงหน่อไม้ก็สิแซ่บอยู่
ใส่ได้เบิด ต้มยำทำแกง แต่ยำซุมื้อก็ยังใส่ปลาแดกเนาะจั่งแซ่บ
สดหมดซ้อนนี่เค็มอีหลีล่ะ
<laughs> กินหลายก็เค็มแหละเนาะ
<laughs> เสียดายกินเบิดเนาะ
โอ้สดน้ำปลาแดก <laughs> ไป
โอ้นัวเลิกๆเว้ยแซ่บอยู่
บ่เลิกนี่เป็นซ้อนปานนั้น ได้แล้วครับปุกหนึ่งก็สิได้สองกระปุกคือเก่านี่แหละครับ ต้มไว้กินเนาะ แต่ใครก็กินดิบอยู่ครับได้แล้วครับน้ำปลาร้าสูตรไก่ย่างส้มตำข้างทางครับเดี๋ยว ขวดหนึ่งได้แล้วโอ้เบิ้ลบ่ยายนี่ เบิ้ลสองซ้อนบ่
แซ่บเป็นตาจ้ำมะขามน้อย แซ่บแต่ว่า
พอดียามนี้ยามขามหน่อยเนาะ
ยำมะขามน้อย
ได้เลยครับ สองกระปุกครับ เดี๋ยวจังได้กะ ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เบิ่งคลิป ต้มน้ำปลาร้าสูตรร้านไก่ย่างส้มตำข้างทางนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องท่านใดอยากต้มน้ำปลาร้าไว้สู่กินเนาะอยาก ต้มไว้กินเองนะครับไว้ เฮ็ดแนวกินต้มยำทำแกงเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่ครับถ้ามักสูตรนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับจังใดก็จังพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
พอดีละยายพลเรามักกินปลาแดก ดูทางใส่แล้วบัดนี้
ยังบ่ได้อันนี้